ยาวไม่ได้
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชม FC ทุกท่านนะครับผม
เอาอ้อยมาให้พี่ยอดรักกินด้วย
พบกับผมที่ช่องสีดอทองคูณวิถีคนเลี้ยงช้างนะครับ วันนี้ผมก็จะพาไปชมพี่ยอดรักนะครับผม นี่ครับ วันนี้เอาอ้อยมาให้พี่ยอดรักนะครับ เนื่องจากฟันเพิ่งเสร็จนะครับผม ฟันอ้อยเสร็จก็เอามาให้พี่ยอดรักนะครับ นี่ครับ นะครับ ยัง หุ่น ดี รูปหล่อเหมือนเดิมครับผมพี่ยอดรักนะครับ นี่ครับ ครับ
โอ้ เจริญพรน้องเจ
ครับผม
เป็นยังไงมายังไง
<laughs> โอ้มา
คิดถึงหลวงพี่ก็คิดถึงยอดรัก
เอาคิดถึงทางหลวงพี่คิดถึงทางยอดรักนะครับ
FC เขาถามหา
ครับผม
พอดีก็มาลาสิกขามาบวช
ครับ
ต
มาอยู่วัด
าไม่มีคนดูแล
ครับ
แต่เอายอดรักมาอยู่ด้วยมัน
อ๋อไม่มีคนดูแลนะครับเลยเอาพี่ยอดรักมาอยู่ด้วยนะครับ
อยู่กับวัดกับวาจำศีล
อยู่วัดป่าเจียงนะครับผม
ท่านใดจะมาเที่ยวมาชม อย่าลืมแวะมาวัดป่าเจียงนะครับวัดหลวงปู่หานปัญญาทโล
ครับผม
พ่อพลายก็มาอยู่นี่ด้วยกับหลวงพี่
ครับ
ไม่ลืม FC หรอกจ้ะ คิดถึง
<laughs>
FC เหมือนเดิม แต่ไม่มีโอกาสได้พูดคุยเจรจา
ครับ
มีอะไรบกพร่องก็ เขาแวะมาหาเยี่ยมยอดรักก็เอาอาหารมาติดเนื้อติดตัวก็ได้พอดีหลวงพี่ออกไปตัดหญ้าไม่ได้
ครับผม
มันไม่คือ
ครับ
เป็น ไม่ใช่กิจของสงฆ์
ครับผม
แค่เอาช้างมาเลี้ยงก็ยังอาบัติแล้ว
<laughs> ครับแล้วก็ ผมก็ต้องช่วย
อาศัยน้องเจมส์แหละเขา
ครับ
ญาติพี่น้องช่วยตัดหญ้าเอาสับปะรดมาให้กิน หลวงพี่ก็แค่เก็บหญ้าเอาไปกินน้ำ
ครับผม ที่อยู่บ้านก็ อย่างว่าแล้วเนาะครับ
จ้า ฝากถึง FC ด้วยให้ พรรษานี้ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจสู้ๆต่อไป เจริญพรญาติโยมทุกท่าน
ครับผม
ทุกคน หลวงพี่ก็ไม่มีอะไรพูดมากหรอก
นี่ครับ <laughs> ครับผม
คิดถึง FC เหมือนกันแหละ
นี่นะครับ พี่ยอดรัก
ขาดแต่อาหาร
<laughs>
ยอดรัก
นี่นะครับเราก็ มีอะไรเราก็จะช่วยกันตลอดนะครับผม เวลาผมไม่อยู่ก็ หลวงพี่ได้ช่วย ผม ดูแลช้าง
พระก็เข้าพรรษาช้างก็เข้าพรรษางานนี้
ครับ
เข้าพรรษาด้วยกัน
<laughs> ครับผม ครับ
เดี๋ยวกลางวันก็เอาไปอยู่ในร่ม เก็บขี้เสร็จเมื่อกี้เอง ฉันข้าวเสร็จก็มาเก็บขี้ช้าง
ครับ ดู สูงเนาะครับนี่หุ่นดี
สูง
สมบูรณ์มากนะครับพี่ยอดรักนะครับผม
มาก
สง่างามมากนะครับ
บวชตอนบวช15 วันก็คิดถึงเขาไม่ได้ไปเยี่ยมเลยเอามาไว้อยู่ด้วยกัน
ครับผม
อยู่บ้านดูสงสัยเขาคิดถึงเจ้าของแล้ว
อยู่บ้านก็คิดถึงเนาะครับเลยก็
ไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้เดิน
ครับ หลวงพี่ก็เอามาอยู่วัดใช่ไหมครับวัดป่าเจียงใช่ไหมครับผม
ครับ
เราก็ได้ดูพี่ยอดรักด้วยนะครับ พี่ก็ จะเอาน้ำ
ออกเดินเล่น
ทำความสะอาดแล้วก็เดินเล่นออกกำลังกายครับเขานะครับผมแต่ว่าเรื่องหญ้าก็ ผมกับ พี่น้องที่ว่าเราพอช่วยได้เราก็จะช่วยกันนะครับผม ตัดหญ้า ให้พี่ยอดรักนะครับ
สวัสดีครับ FC หน่อยเร็วสวัสดีครับผม เก็บปลาอยู่นี่
โอ้ยังเคี้ยวอยู่นะครับ
สวัสดีครับ ครับ ครับก่อน จ้าสวัสดีจ้า
ดูครับ
เป็นยังไงเสโรทองคูณสุขสบายดีนะ
โอ้สุขสบายดีนะครับครับผม
ไม่ได้เอาขี่มาเล่นบ้าง มาหาพี่ยอดรักหน่อย
โอ้ว่าจะมาอยู่ครับแต่ช่วงนี้ยัง ปลูกหญ้าอยู่ครับผม
พี่ยอดรักไม่มีเพื่อนเลยเหงา
เดี๋ยวให้ทำธุระให้เสร็จก่อนนะครับ
อยู่คนเดียว อยู่กับพระกินอยู่ในศีลกินอยู่ในธรรม
<laughs> ให้มาว่าง ทุกอย่างก่อนครับจะเอามานะครับผม
ยังมีภารกิจทำต่อเนาะมียังทำไร่ทำนาทำสวนปลูกหญ้าปลูก
ครับ ครับผมปลูกหญ้าก่อนครับช่วงนี้ครับ
แรงด้วย อย่าลืมเป็นกำลังใจทางช่องด้วยนะ
ครับผม
อาตมาก็ไม่มีอะไรมากหรอกพูดไม่ค่อยเก่ง
<laughs>
พูดออกไปเป็นพระพูดอะไรออกไปไม่ได้
ครับ นะครับ
ทุกวันนี้ก็หยุดสั่นแล้วแหละ
<laughs>
ไม่มียาบำรุงร่างกายเลย
<laughs> นี่นะครับตลกขำๆนะครับยังเหมือนเดิมนะครับ
ไม่มีมุกหรอกครับไม่ใช่ทะเล
ครับผม
อยู่แต่วัด
เพิ่มเติมคือยัง
ถ้ามุกก็ต้อง อันดามัน ทะเลอันดามันต้องมีไข่มุก
โอ้ดูครับ
อย่าลืมแวะมาเที่ยวมาชมได้นะครับ
ครับผมว่างๆก็
ว่างๆ FC อยู่
ครับ
ไม่ใกล้หรือไกลหรืออยู่ละแวกนี้ก็ตาม ผมก็ไม่รู้ชื่อลิแล้วนาม
ครับ
โอ้ไม่มีสาระ
ครับเดี๋ยวก็ให้ทุกอย่างเสร็จก็จะพาสีดอทองคูณก็มา
ไม่ใช่ทุกอย่างเสร็จท่านก็ โยมน้องไม่ใช่จะไป
ครับ
จังหวัดอีกบ่ไม่ใช่อย่าไปอยู่แถวนักท่องเที่ยวอยู่บ่
โอ้ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็ยังไม่แน่ใจให้ทำธุระเสร็จ อยู่ทางบ้านก่อนนะครับปลูกหญ้าปลูกอะไรให้เสร็จทุกอย่างก่อนนะครับผม เดี๋ยวก็จะเอามาเล่นกับพี่ยศรักนะครับ ยามที่เราว่างนะครับ ยามที่ผมว่างผมก็จะเอามาเล่นอยู่นะครับบางวันก็วันเสาร์อาทิตย์บางวันก็มานะครับบางวันก็ไม่ได้มานะครับผม
ยอดรักไม่ได้หายไปไหนเรา
ครับยอดรักยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ
กับหลวงพี่
<laughs> ครับกับหลวงพี่ครับผม
หนีจากบ้านศาลามาอยู่วัดพรรษานี้
<laughs> จำศีลเนาะครับ
จำศีลมันจะ
<laughs> นี่ครับ
ออกพรรษานี้เจอกัน
เอาภาษานี้เจอกันเลยครับ
ติดต่องานได้
สอบถามได้เนาะครับ
ทางช่องสีดอ รับงานทั่วราชอาณาจักร
ครับผม
ในประเทศไทย
<laughs>
ต่างประเทศไม่ไป
ไกลเกินเลยครับ <laughs>
ใกล้มันเกียดไป
นี่นะครับผม พูดผิดบ้างถูกบ้างก็ติชมผมได้นะครับผม โอ้ดูครับผม
ถอย
ถ้าอยู่บ้านก็คงคิดถึงหลวงพี่นะครับเลยเอามาอยู่วัดป่านะครับผม
ครับ
ผาเจียงนะครับ
คิดถึงเขาเป็นห่วงเขาเหมือนกันเลย
เขาก็คือส่วนหนึ่งของครอบครัวของเราเนาะครับ
อยู่บ้านก็ ไม่รู้เขาไม่ได้ออกเดิน
ครับ
ไม่ได้ออกกำลังกายอยู่แต่ที่เดิมๆก็จะถึง 2-3 เดือน ตื่นเช้ามาไม่เห็นหน้าก็คิดอย่างงู้นอย่างนี้
ครับเลยต้องเอาเขามาอยู่ด้วยเนาะครับ
ปลงไม่ได้บวชเป็นพระก็ยังปลงไม่ได้
ครับ
แต่ไม่ผิดวินัยอะไรมากหรอก
โอ้
เป็นช้างกินอิ่มอยู่อิ่มก็ สบายใจทางธรรม
ครับ
บางเรื่อง
เดี๋ยวครับเดี๋ยวหุ่นดีครับหุ่นสูงหุ่นดีครับผมเฟี้ยวครับ
อย่าลืมฝากด้วยนะ
ครับผม
ฝากบอก FC ถ้าแวะมาก็อย่าลืมหา อาหารมาฝากหรือเป็น ปัจจัยอะไรก็ได้
ครับ
พอช่วยเหลือลุงพี่ได้หน่อย
ครับผมคลิป
พี่ก็ค่าใช้จ่ายก็เยอะ จ้างเขาอย่างเดียว ไม่ได้ออกแรงไปตัดหญ้าตัดอ้อย
ครับสำหรับผม พร้อมเสมอครับ พร้อมลุยครับ <laughs> มีอะไรเราก็ช่วยเหลือกันครับผม
โอ้โทรกินอีกแล้วพี่จะรัก
ค ลิปนี้ผมก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับผมหากท่านใดชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ